แถวตรงนั้นเป็นกิจกรรมที่คนไทยทั้งชาติใช้กิจกรรมนี้ในการเคารพสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กับเวลาเจ็ดนาทีที่นักเรียนจะทำต่อไปนี้มันเทียบไม่ได้เลย กับความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ภายใต้แผ่นดินที่นักเรียนยืนอยู่นี้อาจจะมีหลุมศพของทหารกล้า บรรพบุรุษของเราบูรพพมหากษัตริย์ที่เสียสละนะครับ ปกป้องแผ่นดินนี้ให้พวกเราได้อยู่อย่างร่มเย็น และเห็นชัดๆเลย ตอนนี้บริเวณชายแดนที่น้องทหารหาญ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาอาจจะได้หลับแค่หนึ่งชั่วโมงที่เหลือนะครับ เขาต้องลืมตาเพื่อที่จะดูศัตรูที่จะมาคุกคามบ้านเรา ดังนั้น เจ็ด นาทีที่นักเรียนของคุณครูจะทำต่อไปนี้ เป็นการแสดงออกสถาบัน ซึ่งความเคารพสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ หวังว่านักเรียนของคุณครูจะตั้งใจทำแถวตรงจัดระเบียบร่างกาย ส้นเท้าชิด ปลายเท้าแยกกันหนึ่งฝ่ามือ มือทิ้งดิ่ง ตามองตรง ไม่ล็อกแรกไปมา เดี๋ยวกิจกรรมจะเริ่มนะครับ จัดระเบียบ พัก
Hello everyone. What shall we go in?
We start?
Good idea, let's go. Could you please show me the new word?
Of course, the new word is imagine.
Could you spell it?
Sure, spell it I M A G I N E.
Could you tell me its meaning in Thai?
Why not จินตนาการ
Could you tell me the example in sentence?
Sure, everything you can imagine is real.
Could you tell me its meaning in Thai?
Sure, ทุกสิ่งคุณสามารถจินตนาการได้ มันก็เป็นความจริงได้ I hope it appreciated you all. Thank you for attention.
Thai flag and national anthem are Thai symbols. We should stand at attention to salute the Thai flag representing part of independence and our Thai ancestors sacrifices. Attention everybody stop.
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงรวมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ธงขึ้นตรง
เป็นประชารัฐไทยทั้งไทยทุกส่วนอยู่กันไว้ได้ทุกด้วยกันเพื่อนไทยเราสามัคคีไทยรักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดเอกรา
ทั้งหมดเตรียมตัวสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ขอให้นักเรียนสงบนิ่งประมาณหนึ่งนาทีค่ะ เมื่อจิตใจสงบ จงแผ่จิตมองไปรอบกว้าง จะพบว่าสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนกำลังเกิด แก่ เจ็บ และตาย ดังนั้นเราอย่าได้ซ้ำเติมกัน เราควรแผ่เมตตาให้กัน
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย กันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กัน อโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ทั้งหมดกลับหลังหัน ถวายความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายคำนับ
พระผู้มีบาทเรือ บริบาล ทรงพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุข ขอ ประทาน ราชสมบัติ ทรง หวังไว้หากมีความดี อยู่เสมอ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูปฏิบัติ
อ่ะนักเรียนนั่งลงลูก